สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้า แห่งหนึ่งนะคะ <coughs> เรามาสักการะศาลเจ้าแห่งนี้นะ เดี๋ยวไปฟังลุงก่อนนะคะ ว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรนะ อ๋อ นี่นะคะ
これは江戸 end of 江戸 period の時に very famous なんか actor maker こんな
อืม
見てみ。
ก็คือจะไปดูนี่นะคะ
artist なartist
ก็คือตอนสมัยเอโดะตอนปลายเนี่ย
end of
ศิลปินท่านนี้นะก็ได้แกะสลักรูปนี้นะคะ เป็นรูปอะไรก็ริ้ว
お竜竜竜。
มังกร รูปมังกรเนี่ยค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะ ก็เลย พามาดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นศาลเจ้าแห่งนี้มัง
イスルギ神社。
อิซึรุกุ ศาลเจ้าอิซึรุกินะศาลเจ้าอิซึรุ
イスルギ。
ที่อำเภอซันโจเนี่ยค่ะ จังหวัดนีกาตะนี่ค่ะโอเคเราขึ้นไปกันเลย
はい、じゃあ。
ศาลเจ้าก็จะมีประตู
とても長いですよ。
ศาล เจ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นไปด้วยอ่ะ นี่นะสูงมากเลยอ่ะ
とてもお祭りがあるんですよ。フェスティバルがあるんです。
ศาล ข้างหลังก็จะเป็นหมู่บ้านให้อยู่เป็นศาลเจ้า
でもコロナウイルスでできませんでした。
อืม ลุงบอกว่า สมัยก่อน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทุกปีก็จะมีเทศกาลนะ มีงานเทศกาลแต่ว่า โคโรนาไวรัสเนี่ยทำให้ไม่มีนะปีนี้ เราไปดูข้างหน้าทุกปีเมื่อดู
行きましょう。
โอ้โห กี่ขั้นเนี่ย ชันด้วยนะคะ เพื่อนๆนึกว่าหมดแล้ว มีอีกกี่ขั้นไหมเด้อ
上に行くんだ。
ดอกเหลืองๆเนี่ย คือดอกราสเบอร์รี่นะ สีเหลืองอะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่มันเหมือนราสเบอร์รี่มากดูเต็มเลยอะ ราสเบอร์รี่ ยังมีอีกนะ นี่ถือว่าออกกำลังกายแล้วกัน นี่เราเดินมาถึง ตรงนี้แล้วนะอาลุงร้อน แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ ก็ได้กะ เอาขึ้นไปอีกนู่น นี่ต้นไม้ก็ใหญ่มากเลยสมัยเอโดะเนาะ สมัยเอโดะก็ สี่ร้อยปีมาแล้วปลายๆก็น่าจะ สามร้อยสี่ร้อยปีนะคะ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน
なんとドリンクって書いてある only wash hand だけだ。
そっか。
おー、トイレがある。 Only。
นี่ค่ะ เป็นไม้แกะสลัก ได้ดิ
加藤さん。
คัตโตซัง น่าจะเป็นซามูไรสมัยโน้นแหละ
この人は交通警加藤。
นี่ค่ะอันนี้ก็คือที่เขาโชว์นะว่าเป็น ว่ามีชื่อเสียงนะ เป็นไม้แกะสลักนะเป็นรูป มังกรนะคะ สมัยสี่ร้อยปีที่แล้ว เป็น อืมอืม
スパイダーマン、スパイダーをこの人たちが、何ですか、バスターだ。
นี่นะคะศาลเจ้าแห่งนี้สร้างตั้งแต่ปีเจ็ดร้อยแปดสิบสี่นะแต่ว่าประติมากรรม อันนี้นะเรียกประติมากรรมหรือเปล่าเนี่ยแกะสลักเนี่ยก็คือศิลปินเนี่ย สมัยเอโดะตอนปลายนะคะแต่ว่าศาลเจ้าแห่งเนี้ย มีมานานมากแล้วล่ะดูหลังคาสวยมากเลยอะ โหหนึ่งพันห้าร้อยปีที่แล้ว ดูสัญลักษณ์ที่เป็นทองทองอะเนาะสวยดีอะ ที่แล้ว
石動神社は延暦さんねんななひゃくはちじゅうよねんに能登の石動彦神社から勧請し、吉野家の地区の地。
これはマスターって言うんですよ。名称っていうのはね。石川雲長っていう人はこれを作ったんですよ。
เป็นศาลเจ้า เป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับเอ่อ อ่าอะไรนะ ทางคล้ายๆทางยาเป็นหมออะไรเงี้ย เนาะถ้าใครป่วยใครอะไรก็มา ขอพรได้เนาะ ก็ศิลปินท่านนี้นะคะ
これ。
ก็นี่นะคะ มีชื่อเสียงตอนอายุ ยี่สิบ ปีนะสุโก้ยเนี่ยยี่สิบ ปีก็มีชื่อเสียงมากๆก็เลยมาสร้าง เนี่ยค่ะ เป็นประติมากรรมของท่านนะคะ แล้วก็ อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะ จนอายุ หกสิบ ปีแล้วก็เสียชีวิตนะคะ สมัยนู้นนะคะ ก็เป็นคนที่มาจากโตเกียว คนโตเกียวใช่ไหม
うん。
เอโดะ
He was born in Tokyo.
อืมนะคะ
うん。
เป็นคนโตเกียวแต่ว่ามาอยู่ที่ซันโจ แล้วก็เสียชีวิตที่นี่ โอโอให้อาริกาโตโกไซมัส はい
うん。はい。
お疲れ様でした
書いて
แล้วก็เสีย แล้วกลับแหละอุนเจซัง
He came to 越後だ。新潟に来て、
โหโห
He 何ですか Built many 何ですか？
แม่นี่จินจากะ
神社じゃないな。あの彫刻だ。
แม่นี่อ๋อไม่ใช่
Object だ。
ไม่ใช่จินจะแกะสลักนะพูดผิด แม่นี่จินเจ
Finally 彼はここで新潟で死んじゃった。
นี่ค่ะ อ๋อ โอ้ย 多分あの場所なあのあなたのเนี่ยあなたの
うん、荒さん、あ、そうそうそう、あれもそうなんだって。
同じですよ本当
はい。
ว่าแล้วเชียไอ้ที่ตรงที่เราไปครั้งก่อนก็เป็นประติมากรรมของท่านนะเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกันไงเป็นรูป เป็นรูปสวยอะเป็นรูปสิงโตอะแต่ว่าอันนี้ดูเก่ากว่านะ ใช่ไหม
うん。
ก็ทำนี่ ทำหลายๆที่ก็ติดเป็น เป็นแบบว่าโอ้คิดถึงพ่อเลยอะพ่อทำงานแบบนี้แหละพ่อเป็นศิลปินแล้วก็แกะสลักอะไรแบบนี้แหละแล้วก็ติดหน้าโบสถ์นะ นะแต่ว่าไม่ใช่ไม้นะบ้านเราเป็นเป็นปูนเนาะแต่ว่าแกะลายแกะอะไรแบบนี้เหมือนกัน นะศิลปิน ศิลปินเดียวนี่ตอนนี้เราลงแล้วนะคะ ลงแล้วโอเค เดี๋ยววันหลังเราจะไปพาไปที่ ศาลเจ้าแห่งอื่นอีกนะ อันนี้ก็เป็นบ้านเมืองแถวนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยข้างล่างศาลเจ้า แบบ แปลงผักสวยมากเลยอะ โอ้ โห
こっち、いっぱい私のお客さんなのね。この neighbor がいて。
สวยมากเลยอะ นี่มันโชกุนเก่าชัด
うん、なんか、
ๆ すごいね。
これもあるし。
อันนี้เป็นบ้านลูกค้าลุงนะ ลุงมาขายแบบเป็น เขาเรียกอะไรโทคุชิมารุ ที่คล้ายๆรถพุ่มพวงของญี่ปุ่นนะ แล้วก็ มาขายของที่นี่แล้วก็ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะ โหย สุโก้ยแน่
うん。だから、このエリアの人は金持ちなんですよ。だからinvite such a artist ですよ。
อ๋อ อ๋อ
貧乏の人はできないです。
<laughs> ちだわ。でもあるでしょ、そんな。わかった。多分にそうかもしれない。บ้านเขาหรือเปล่าโอ้ 説明คงไม่ใช่
じゃあ、こじゃあこの人は多分 invite him。
อืม
わかる。うん。
ลุงบอกว่าน่าจะเป็นบ้านหลังเนี้ยที่ที่เชิญศิลปินท่าน ท่านนั้นมานะ เพราะเขารวยมากเลย นี่นะ เพราะบ้านแบบเนี้ย สมัยเอโดะนู่น สืบต่อกันมานานโชกุนเก่าชัดๆเนี่ย โชกุนกะ
なんじゃないですか。
こんにちは。
ここ映してらっしゃるんです。
えー、この街並み、神社に行ってきたのね。
ああ、あのね、
うん。
ここまっすぐ行くとね、
あの石。うん。
水道言って、
マスクしない。
うん。
いや、工事、いや、水が澄んでるから終わったかな。
うん。
あの、手掘りの、
おお。
あの、トンネル。
กันดู กำปงกำแพงหน้าแบบ เป็นหมู่บ้านที่เก่ามากเลยอะ
で、水はきれいだし、
บ้านเก่าๆมากเลยอะ กันดู คุณยายท่านเมื่อกี้ แนะนำบอกว่ามีอุโมงค์ทำด้วยมือฝั่งนู้นนะ
Everybody、この人、見て見て、ほら、Everybody, take care of their garden.
สวนก็สวยๆนะ
ほら、
ก็แอบดูนิดหนึ่งโอ้นี่ดอกอะไรอ่ะ
この桜は何桜？
เฮ้ย เห็นซากุระ
白赤がミックスしてるよ。
นี่ผสมอ่ะ โอ้ย
びっくりだね。
อุเมะดิชูอุเมะ
えー、
ซากุระจะไหนก็เลยอุเมะ
梅か。
เฮ้ย
赤が。
ซากุระนะเพื่อนบวยดอกบวยเนี่ยจำได้ ก็เลยซากุระจะไหนดิชู
桜じゃないね、よく見たら。
อุเมะเนี่ย มีสองสีด้วยสวยเนี่ยซากุระนะเพื่อน
昔からある
อืม
人だ。
เป็นหมู่บ้านเมื่อก่อนนะ
誰が Who can take care of っていうか。
เป็นคนแบบมีฐานะนะ ดูการตกแต่งอะไรแบบเนี้ย ของแบบเนี้ยคือไม่ได้ทำเองนะบางทีต้องจ้าง พวก อย่างเงี้ย
これをみんなでしょ。
มีหมู่บ้านโอ้โห
この
บ้านนี้ก็เก่านะแต่ว่า ก็ดูแลอย่างดีมันก็สวยงามนะ เก่านะข้างนี้ก็มี คามิซามะนะ
え
เรามาอยู่แถวนี้ว่างหรือเปล่า
熊が出るのか。
หมีก็มานะนี่โอเคเพื่อน กลับแล้ว
ああ、これは、あれか。あれか。
ยังลงนั่นนี่
スティックでしょ。
โอบาจางจี้สัง
ああ、そうそう。
ไม้เท้าสำหรับ
レンズだ。
คนคนผู้สูงอายุก็มีนะ เนี่ย เพราะมันหลายขั้นมากไง หลายขั้นมากเลยน่าจะ ห้าร้อยขั้นขึ้นอะลองนับดูแต่ว่านับไปนับมาลงเฉยเลยคุยกัน โอเคกลับแล้ว หลาย ไม่ใช่น้ำเสียนะ เป็นน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ ท่อส่งน้ำเนาะ